สวัสดีครับ วันนี้พามาดูไก่หนุ่มครับ ใครอยากวัดดวงนะครับ ชุดนี้ชุดพม่านะครับ นี่ครับ มีอยู่สามตัวให้เลือกนะครับ ใครสนใจ ทักมาครับ หรือโทรมานะครับ ชุดนี้ ช่วงชุดพี่มีผลงานนะครับกำลังเลี้ยง ไก่ที่นี่เอาไปถึงสนามเกือบทุกตัวนะครับ ใครสนใจอยากวัดดวงครับ ลองทักมาสอบถามได้ครับ วัดดวงนะครับ ไก่ยังไม่เคยเตะนะครับ เดี๋ยวจับได้เลยครับ หาอีกสองตัวนะครับ นี่หนึ่ง อีกสองตัวยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวรอ จะถ่ายให้ดูนะครับ มีสามตัวนะครับ ชุดนี้ใครสนใจนะครับ สีเดียวกันหมดเลยครับ สามตัว ใครสนใจทักมาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ส่วนใครอยากได้ก๋อยนะครับ รอก่อนนะครับ ก๋อยประมาณ วันที่สิบกว่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ อีก นี่ตัวนะครับ มีสามตัวนะครับ รอยสวยมากครับ ไก่สวยมากเลยนะครับ อายุกำลังน่าปั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาครับ ก่อยมีประมาณสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับ สวัสดีครับ